โอ้โหม่อนง่วงจังเลยครับ bye bye อย่างเนี้ยมันเวลานอนของม่อนเลยนะครับเนี่ย โอ้ยเย็นครับเย็น ลมพัดขนปลิวเลย ม่อนเคลิ้มแล้วครับโอ้ยตาจะปิดแล้วครับ ออกมาทำงานนอกบ้านอย่างนี้มันเหนื่อยนะครับ ขอเวลาหลับสักงีบได้ไหมเนี่ย
มามี่ครับมามี่มาดูเตี้ยหน่อยดิครับ เตี้ยมันจะแอบนอนหลับแล้วครับมามี่
ก็นี่มันเวลานอนของม่อนนะครับ
เฮ้ยเตี้ยแล้วนี่มันอะไรมาทำน้ำลายหกไว้ใช่ไหมเนี่ยหืมดูดิ ดูดิเนี่ยกลิ่นน้ำลายหึงเลย
โอ้ยช่วยไม่ได้ครับลมมันเย็นนะเฮ้ยโอ้ยจะหลับแล้วเฮ้ยอ่า